เขามาน่ะ อ๋อนี่ตำรวจเขามานี่แล้ว โอเค โอเค โอเคครับ ครับครับ
แจ้งแต่กี้เนี่ยใน
ผมดับเพลิงหัวหมากพระราม ผมเป็นคนแจ้งเองว่ามีเหตุ
อ๋อที่พี่แจ้งเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นคนแจ้งเองว่าได้รับแจ้งจากเขต เพราะว่า
ตำรวจไม่มาเลย
ตำรวจมาแป๊บเดียวครับ
ผมงงมากเลยนะผมงงมาก
แต่อย่างเงี้ย ต้องมีคนนั่งหลังมาด้วย
ไปดิ พี่ก็จะกลับบ้านแล้ว เขาจะ เปิดกล้องมันไม่ได้
ข้าวแต่ว่ามันเดี๋ยวพ่อยืนคอยอยู่ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว
ฉันขายของอ่ะน้ำเอยน้ำแข็งเอยมันละลายหมดหมูเหมือกาไก่มันอยู่ในนั้นมันก็ละลายหมดอ่ะแล้วป่านนี้รับตั้งแต่11 โมงนี่มันก็เริ่มละลายแล้ว
อืม
แล้วใครมาใช้ฉันอ่ะเนี่ยบางคนก็ขายข้าวแกงข้าวแกงก็ทำกับข้าวอย่างเงี้ยก็ยังออกไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
แล้วคืนนี้จะอยู่ยังไงคะเจ๊
ก็อยู่ยังไงอยู่อย่างร้อนๆไง
แล้วไฟเฟยเขามาช่วยยังไงถึงเจ๊บ่นอยู่
ช่วยยังไงก็ช่วยให้ไฟฟ้าก็ช่วยเอาไฟสำรองมาติดให้เขาใช้กันได้สิ
อืม
ถ้ามันไม่ติดอย่างเงี้ยจะใช้ยังไงอ่ะ
ถ้าเขาหาที่ให้อยู่ก่อนไปไหม
ไม่ไปบ้านที่อยู่นี่จะไปทำไม
ไม่ที่หมายถึงแบบให้เย็นๆอ่ะเป็นอาคารโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่ไป
อืมตอนนี้คือเราขาดรายได้พรุ่งนี้ขาดรายได้แน่
แน่นอน
อืม
อยากให้หน่วยงานเราเขาช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
เขาจะช่วยยังไงอ่ะช่วยยังไงก็ช่วยมาเถอะ
ตามปกติ แต่ส่วนของเรื่องของกระแสไฟทางการไฟฟ้ากำลังระดมเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะมาปักเสาแล้วก็ส่งกระแสไฟฟ้าให้ทัน แต่ว่าณปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถทราบได้ว่าจะกระแสไฟจะมาเมื่อไหร่
เขาระบุระยะเวลาในการจะปล่อยกระแสไฟไหมครับเพราะตอนนี้ชาวบ้านเขาค่อนข้างจะเดือดร้อนในเรื่องของการเป็นอยู่แล้วครับ
ค่ะจริงๆเมื่อสักครู่ได้มีการถามไปแต่เขาบอกว่ายังไม่สามารถตอบได้อย่างแน่ชัดค่ะอาจจะตอบได้อีกทีก็ตอนพรุ่งนี้เช้าแต่ว่าจะเร่งในเรื่องของการ clearing ตัวเสาไฟให้ได้ก่อนณคืนนี้
ไม่ได้มีตัวเลขประมาณการอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้แจ้งไว้เลยใช่ค่ะพยายามติดตามอยู่เหมือนกันค่ะตอนนี้ก็คือได้รับทราบว่ากำลังจะเร่ง
อืม
เจ้าหน้าที่ที่เป็นการไฟฟ้าที่อยู่ในละแวกกรุงเทพตะวันออกเนี่ยค่ะระดมมาที่นี่เพื่อที่จะทำการแก้ไขกรณี
มันดึงกันอ่ะต้นมันหล่น
นอกเหนือจากความรับผิดชอบของการไฟฟ้าในฐานะสกเราได้ประสานกับทางสำนักงานเขตลงช่วยเหลือประชาชนอย่างไรบ้างครับตอนนี้
ค่ะจริงๆก็มีทางติดต่อไปที่ทางสำนักงานเขตด้วยเหมือนกันให้ทราบในเรื่องนี้นะคะก็มีการแจ้งกับทางสายเทศกิจไปว่าจะระดมกำลังแต่ว่าณตอนนี้ก็คือแจ้งไปแต่ว่าน่าจะไม่ทราบระยะเวลาเหมือนกันว่าจะ แต่มีการแจ้งไปเรียบร้อย
ตอนนี้เท่าที่สังเกตมีชาวบ้านหลายครัวเรือนเลยที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับเราจะพอมีแนวทางในการที่จะเปิดศูนย์พักพิงอาคารอะไรที่สามารถให้ชาวบ้านเขาไปพักผ่อนอาศัยได้บ้างไหมครับ
จริงๆอันนี้ได้มีการคุยจะคุยกับทางสำนักงานเขตด้วยเหมือนกันค่ะว่าจะเป็นทางช่องทางไหนได้บ้างมีบางท่านเหมือนกันเพราะว่าจากคนที่อยู่ในโซนนะคะเขาก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของทางหมู่บ้านทางอันนี้เรียกว่าเป็นเคหะนะคะก็จะทางโซนที่ ไฟดับหรือว่าเกิดการดับนะคะก็คืออยู่ในโซนของครึ่งศรีบูรพาแต่อีกครึ่งหนึ่งไม่ดับอันนี้คือก็มีลูกบ้านบางท่านก็มีการเหมือนแบบย้ายไปอยู่ทางบ้านญาติอะไรเงี้ยด้วยเหมือนกัน ก็อาจจะต้องพูดคุยกับทางสำนักงานเขตต่อไปว่าถ้าใครคนที่ไม่สะดวกในการย้ายไปอยู่ตรงบ้านญาตินี่จะทำยังไงต่อ
พื้นที่ที่ไฟดับนี่น่าจะประมาณกี่หลัง
จริงๆน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ100ได้นะคะ
แต่ว่ายังไม่สามารถ